โอ้โออย่าเพิ่งตกใจ <laughs> บางคนบอกโห ภาษาอังกฤษเยอะมาก อะไรเนี่ย จะรู้เรื่องไหมเนี่ยนะคะ ค่อยๆดูไปด้วยกันนะคะ เวลาที่นักเรียนเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะ หนีไม่พ้นแน่นอนถ้าเรียนเกี่ยวกับชีวะ นักเรียนจะได้เรียนกับ หนังสือที่เป็น textbook อะค่ะ ก็จะใช้ภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยเนาะ ก็อยากให้นักเรียนคุ้นชินไว้บ้างว่าเวลาไปเรียนต่อแล้วเจอศัพท์ภาษาอังกฤษ หนังสือ textbook ที่เป็นภาษาอังกฤษ นักเรียนจะได้ไม่เกิดความเครียดในตอนนั้นนะคะ มาเครียดตั้งแต่ตอนนี้เลยดีกว่า <laughs> เราเล่น ไม่เครียด เดี๋ยวมาดูรายละเอียดพร้อมๆกันดีกว่าเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค ต้องรู้ข้อกำหนดก่อนนะคะว่าเมื่อมีการกระตุ้นกระแสประสาทนะ มีการเคลื่อนที่ของไอออนเกิดขึ้นยังไงบ้าง ในสไลด์ที่แล้วมาเรารู้เนาะว่าเป็นส่วนของโซเดียมไอออนกับโพแทสเซียมไอออน นักเรียนก็จะต้องทำข้อตกลงก่อนว่าในสไลด์นี้ของครูนะคะ สัญลักษณ์ที่เป็นวงกลมๆสีเหลืองๆ นี่คือโซเดียมไอออน แต่ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมแบบ diamond อะเขาเรียกอะไรนะข้าวหลามตัด สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะคะ แบบนี้ก็คือโพแทสเซียมไอออนนะคะ สีส้มๆนะโพแทสเซียมไอออน โอเค อันนี้คือข้อตกลงเพื่อที่เราจะได้ศึกษาไปพร้อมๆกันได้ เวลาสังเกตเราจะได้ อ๋อ กลมๆนี่คือโซเดียมไอออน โซเดียมไอออน ถามก่อนที่ไหนเยอะนะ ภายในหรือภายนอกเซลล์ยังจำได้เปล่า แท่งๆ สีๆ ทางด้านขวาของสไลด์สักสไลด์หนึ่งที่เราผ่านกันมาแล้ว เก่งมาก โซเดียมไอออนจะเยอะที่ภายในหรือนอก ในหรือนอก ภายนอกเซลล์ แต่ถ้าเป็นโพแทสเซียมไอออนจะมีความเข้มข้นสูงที่ภายในเซลล์จ้า เก่งมาก เก่งมาก โอเค ไปดูกัน รูปนี้เริ่มจากระยะพักของเซลล์นะคะ มาดูกันก่อน สำรวจกันก่อนเนาะ เวลาดูรูปเนี่ยจะต้องรู้ว่ามีอะไรยังไงบ้างนะคะ เห็นแถบสีส้มๆเนาะ เขียนว่า plasma membrane อันนั้นก็คือเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ มีก้อนม่วงๆฝังอยู่ ก้อนม่วงๆก็คือ channel คือช่องนะคะ เป็นช่องที่คอยให้ไอออนผ่าน ช่องอันนี้ก็เป็นแบบมีประตูนะคะ มีประตู หนูจะสังเกตว่ามันมีสายสีม่วงๆ แล้วก็เชื่อมมากับก้อนกลมๆ ก้อนกลมๆมันก็คือประตูที่พร้อมจะปิดจะเปิดอะไรเงี้ยนะ โอเค ฉะนั้นอันนี้คือระยะพักนะคะ ระยะพัก ระยะพักนักเรียน สังเกตดูนะคะโซเดียม channel เป็นยังไงคะสถานะไหนเป็นแบบปิดแบบเปิดหรือว่าเป็นแบบ ระยะสุดท้ายสถานะสุดท้ายที่เรียกว่าปิดแบบไม่พร้อมใช้งาน inactivation ไหม อันนี้ inactivation ไหม ใช่นะคะอันนี้ก็คือเป็นสถานะของการปิดแบบไม่พร้อมใช้งานนะคะก็สามารถที่จะเปลี่ยนสถานะได้นะคะเมื่อมีการกระตุ้นก็จะเปลี่ยนเป็นปิดแบบพร้อมใช้งานนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นโซเดียม channel กับสีม่วงเข้มเลย ก็คือโพแทสเซียม channel นะคะตอนนี้ก็เป็นแบบ ต่างคนต่างอยู่เนาะ ภายนอกเซลล์ก็โซเดียมเยอะโซเดียมไอออนเยอะภายในเซลล์นะคะไซโทซอลเห็นคำว่าไซโทซอลเหลืองๆเนาะ อันนี้ก็คือภายในเซลล์นะคะก็จะโพแทสเซียมไอออนเยอะนะ สีฟ้าภายในภายนอกเซลล์ extracellular fluid สีฟ้าภายนอกเซลล์พื้นที่สีเหลืองๆมีคำว่าไซโทซอลภายในเซลล์นะคะนี่คือภาวะปกติจะเป็นแบบนี้เลย เอ๊ะภาวะปกติ มีค่าความต่างศักย์เท่าไหร่นะคะ เท่ากับลบ70มิลลิโวลต์เก่งมากเน้นเนาะเน้นแล้วเน้นอีกเน้นทำไมเนี่ย โอเคนะคะนักเรียนจะเห็นว่าหมายเลขหนึ่งที่กราฟนะคะเป็นเส้นสีแดงๆเนาะ มีค่าที่ประมาณเท่าไหร่คะ ประมาณลบ70มิลลิโวลต์ที่เราคุยกันไปแล้วนี่คือ resting membrane potential นะคะลบ70มิลลิโวลต์ ก็คืออยู่ระหว่างลบ50กับ ลบ100นั่นคือประมาณเนาะประมาณลบ70มิลลิโวลต์ step ต่อไปเกิดอะไรขึ้นนะคะ หมายเลข2ค่ะเกิดอะไรขึ้นเกิด depolarization depolarization เกิดอะไรขึ้น มีการเคลื่อนที่ไหม ดูจากรูปแล้วมีการเคลื่อนที่ไหม มีนะคะดูลูกศรสีดำๆถามว่าอะไรเคลื่อนที่ ไอออนของ โซเดียมนะคะไอออนของโซเดียมมีการเคลื่อนจากภายนอกเซลล์เข้ามาภายในเซลล์นะคะตอนนี้ก็จะค่อยๆเคลื่อนที่เข้ามานะประตูเปิดไงมีการกระตุ้นนะคะ มีสิ่งเร้ามากระตุ้นโซเดียมไอออนเคลื่อนที่เลยค่ะฟึบจากภายนอกเข้ามาภายในเซลล์ระยะนี้เราจะเรียกว่า depolarization นะคะ ไปดูที่กราฟหมายเลข2เนาะเขาก็จะชี้มาเห็นไหมคะ จากลบ70มิลลิโวลต์ขยับขึ้นมาค่ะ ขยับขึ้นมาที่ระดับประมาณกี่มิลลิโวลต์ ที่ประมาณลบ50มิลลิโวลต์นะคะลบ50มิลลิโวลต์ นี่คือถึงที่ระดับ threshold นะคะ เมื่อกี้บอกแล้วว่าจะต้องรู้คำศัพท์นี้นะ threshold threshold คืออะไรล่ะ threshold คืออะไรคะ threshold ก็คือระดับเนาะของค่าความต่างศักย์อะค่ะที่เปลี่ยนมาจากลบ30มาที่ลบ50มิลลิโวลต์แล้วจะทำให้ประตูของโซเดียมนะคะยอมให้โซเดียมไอออนเนี่ยสามารถที่จะผ่านประตูไปได้นะคะฉะนั้นเมื่อประตูพร้อมที่จะให้โซเดียมไอออนเคลื่อนที่ไปได้ นั่นแปลว่าอะไร จากที่ค่อยๆเคลื่อนที่ปริมาณไม่เยอะ ค่าความต่างศักย์ก็จะค่อยๆเปลี่ยน เส้นกราฟก็จะค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้น คือจะสังเกตตามกราฟหมายเลข2นะ สีฟ้านะ หมายเลข2มันจะค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้นนะคะ จนถึงระดับ threshold นี่คือประตูโซเดียมพร้อมใช้แล้ว เน้นนะว่าประตูโซเดียมอย่างเดียวนะ ไม่ใช่ประตูโพแทสเซียม ประตูโซเดียมพร้อมใช้แล้ว เมื่อพร้อมใช้ทีนี้ทำไงล่ะ มันก็พร้อมที่จะให้โซเดียมเข้าได้อย่างเร็วหรือช้า พร้อมใช้แล้วฉันจะเปิดละ เปิดรอละ ฉะนั้นโซเดียมจะเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นมากขึ้นนะคะ เข้าสู่ระยะที่3 ระยะที่3นี้ก็ยังเป็นระยะของ depolarization เหมือนกัน แต่ว่าระยะที่3เนี้ยโซเดียมไอออนจะเคลื่อนที่ได้แบบพรูเลยค่ะ เข้ามาอย่างรวดเร็วเยอะขึ้นมาก ฉะนั้นเส้นกราฟหมายเลข3นะคะ จะขึ้นอย่างรวดเร็วเลย ขึ้นอย่างรวดเร็วเพราะอะไร เพราะไอออนอะไรเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว เยอะด้วยเร็วด้วย ไอออนของโซเดียมนะคะประตูโซเดียมเปิดพร้อมใช้ โซเดียมเคลื่อนที่ มันขึ้นไปจนสูงสุดของกราฟ นั่นคือเกิด action potential ขึ้นแล้วนะคะ ระดับของ action potential คือค่าความต่างศักย์ของเยื่อหุ้มเซลล์ ระยะนี้จะอยู่ที่ประมาณกี่มิลลิโวลต์กี่มิลลิโวลต์ ถึง 50 หรือไม่ สังเกตดีๆ 0 จนถึงบวก 50 ถึง 50 ไหมคะ action potential ไม่ถึงนะ ดูดีๆนะ ไม่ถึง ถ้าไม่ถึงแล้วอยู่ที่ค่าประมาณเท่าไหร่ ที่ประมาณ ลบหรือบวก บวกค่ะเก่งมาก จะอยู่ที่ประมาณ 30 มิลลิโวลต์ 30 มิลลิโวลต์ นะคะทวนอีกทีหนึ่ง resting membrane potential เส้นสีแดง กี่มิลลิโวลต์คะ ลบ70 มิลลิโวลต์ เก่งมาก ที่ระดับของ threshold ขึ้นค่ะ กราฟขึ้นมาค่ะ จากลบ70 ขึ้นมาที่เท่าไหร่คะ threshold ขึ้นมาที่ลบ50 มิลลิโวลต์ พอ step ต่อไป กราฟหมายเลข3ปึ๊บ ขึ้นไปอย่างรวดเร็ว ขึ้นไปที่กี่มิลลิโวลต์ บวก 30 มิลลิโวลต์นะคะเก่งมาก มาได้แบบครึ่งทางละ <laughs> มาถึงจุดนี้คือกราฟพุ่งขึ้นมาสูงเต็มที่แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น ตะกี้นี้มีแค่ประตูของโซเดียมที่ทำงานใช่ไหมคะ ตั้งแต่หมายเลข1ถึงหมายเลข3เพิ่งจะเป็นการทำงานของประตูของโซเดียมเท่านั้นเองนะคะ พอถึงหมายเลข4สังเกตที่รูปสิ ประตูไหนทำงานแล้วประตูไหนไม่ทำงาน ซ้ายสุดเลยคือประตูของโซเดียม เป็นไงคะตอนนี้ปิดยัง ก้อนกลมๆมาปิดที่ประตูยัง ปิดแล้วนะคะ ก้อนกลมๆเหมือนไข่เลยเนาะ มาปิดที่ประตูเรียบร้อย จึ๊บ ฉะนั้นโซเดียมเคลื่อนที่ไหมคะ ตอนนี้โซเดียมจะไม่เคลื่อนที่แหละ แต่ตรงกลางสีม่วงเข้มๆ ประตูอะไรเคลื่อนที่ ประตูอะไรเปิด ประตูของ โพแทสเซียมเนาะโพแทสเซียมเปิดแล้วนะคะ ฉะนั้นอะไรเคลื่อนที่ได้ล่ะคราวนี้ โพแทสเซียมนะคะจะเคลื่อนที่ โพแทสเซียมที่ไหนเยอะ ถามอีกทีนึง โพแทสเซียมภายในหรือภายนอกเซลล์ที่เยอะคะ ภายในเซลล์เยอะเนาะ ตอนระยะพักอะยังจำได้ใช่เปล่านะคะ ระยะพักเนี่ย ภายในเซลล์จะมีโพแทสเซียมไอออนอยู่เยอะ ฉะนั้นการเคลื่อนที่ของโพแทสเซียมไอออนสังเกตนะ รูปตรงกลางนะคะ มันก็จะเป็นการเคลื่อนที่ จากภายในสีเหลืองๆออกไปสู่ภายนอกเซลล์สีฟ้าๆนะคะ เคลื่อนที่จากภายในไปสู่ภายนอก ฉะนั้นถามว่ากราฟจะเป็นยังไงล่ะ ณ เวลานี้ เมื่อกี้แบบอยู่แบบบวกอะบวก30อะอยู่บวก30ปรากฏว่า เฮ้ย จากบวก30โพแทสเซียมไอออนบวกจากข้างในออกไปข้างนอกอีก เฮ้ยบวกมันออกไปอะแปลว่าข้างในความเป็นบวกมันค่อยๆหายไปถูกปะฉะนั้นความเป็นบวกค่อยๆหายไป กราฟจะเป็นยังไง กราฟก็ต้อง ดูหมายเลข4กราฟก็จะค่อยๆลดต่ำลงมา เพราะความเป็นบวกมันค่อยๆลดจากการที่โพแทสเซียมไอออนมันเคลื่อนที่ออกไป ถูกไหมคะ ฉะนั้นความเป็นบวกจะค่อยๆลดลง กราฟจะเป็นแบบสีเขียวหมายเลข4นะคะ ลดลง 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 ถามว่าการเคลื่อนที่ของโพแทสเซียมไอออนเนี่ยเคลื่อนที่เร็วหรือช้าดูจากเส้นกราฟ ดิ่งลงมาเลยค่ะฟืบลงมาเลยฉะนั้นเคลื่อนที่แบบเร็วนะคะเคลื่อนที่เร็วมาก เมื่อมันมีการเคลื่อนที่ที่เร็วมากนะคะ ระยะ ของ สุดท้ายแล้วเนาะจากรูปนี้นะคะระยะแบบค่อนข้างจะสุดท้ายแล้ว การเคลื่อนที่ของโพแทสเซียมเนี่ยมันจะไม่ได้หยุดกึกซะทีเดียว นะคะ โพแทสเซียมไอออนมันจะยังคงเคลื่อนที่แบบชะลอชะลอชะลอ ชะลอแปลว่ายังเคลื่อนที่ไหมเคลื่อนที่จากภายในออกไปสู่ภายนอกฉะนั้นกราฟจะต่ำลงมากว่า resting potential นะคะจะต่ำลงมาอีกต่ำกว่าลบ70มิลลิโวลต์ใช่ไหมดูหมายเลข5นะ ดูที่กราฟหมายเลข5นะ เส้นสีม่วงๆนะ เป็นไงคะเส้นกราฟต่ำลงมาไหม ต่ำกว่าเส้นสีแดงต่ำกว่า resting potential อีกต่ำลงมาต่ำกว่าลบ70อีกด้วยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าโพแทสเซียมมันไม่ได้แบบว่าเอ้ยหยุดไหลหยุดกึกแบบติดเบรกปิดประตูชึบมันไม่ใช่แบบนั้นมันจะยังคงไหลต่อเนื่องไปอีกนิดนึงฉะนั้นกราฟมันก็จะต่ำกว่า resting membrane potential ลงมาอีกนิดนึงนะคะแล้วก็ค่อยๆปรับ เนาะค่อยๆมีการปรับประตูก็จะปิดปุ๊บพอโพแทสเซียมมันไม่ไหลอะค่ะ มันไม่มีการเคลื่อนที่อะ เจ้าโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มก็จะทำงาน ก็ทำให้มีการรักษาระดับของโซเดียมกับโพแทสเซียมไอออนเนี่ยให้เข้าสู่ภาวะปกติก็คือเข้าสู่ resting membrane potential นะคะก็จะอยู่ที่ลบ เท่าไหร่ ลบ70มิลลิโวลต์เก่งมากค่ะ โอ้อธิบายแบบยาวเหยียดมากอะ เนาะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวทวนให้ที่สไลด์อื่นๆต่อไปนะคะแต่ว่ากราฟนี้สำคัญมากหมายเลข1ถึงหมายเลข5วนกลับมาหมายเลข1อีกทีนึง นักเรียนต้องทำความเข้าใจทั้งหมดเลยนะคะบอกเลยว่าอันนี้ถ้าไม่ออกสอบก็ไม่รู้จะไปออกตรงไหนแล้วล่ะต้องทำความเข้าใจทั้งหมดเลยว่า1ถึง5แล้วกลับมา1มันมีการเคลื่อนที่ของไอออนอะไรบ้างนะคะแล้วค่าของความต่างศักย์อยู่ที่ระดับเท่าไหร่บ้างนะคะจะต้องรู้นะเดี๋ยวเราไปทวนกันอีกที นี่ก็คือการเกิด action potential นะคะเกิดความต่างศักย์ของ เยื่อเซลล์ ภาวะที่ศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์เนาะมันมีความต่างกัน เกิดกระแสประสาทเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นอีกรูปหนึ่งเพื่อที่ให้นักเรียนทบทวนแบบคร่าวๆ เมื่อกี้เราลงรายละเอียดไปเยอะแล้ว ทีนี้มาทบทวนคร่าวๆ นี่คือระยะพัก resting นะคะ หรือว่า polarization นะคะ สังเกตเส้นกราฟหมายเลข1มีค่าเท่ากับลบ70มิลลิโวลต์นะคะ นี่คือระยะพักนะ ต่อมากราฟหมายเลข2สีฟ้าอ่อนๆ นี่คือ depolarization ในช่วงแรกนะคะ ก็จะทำให้มีการเคลื่อนที่ของไอออนอะไรนะ ไอออนอะไรเคลื่อนที่มาที่ ค่าความต่างศักย์เท่ากับลบ50มิลลิโวลต์เลย ขึ้นมาถึงที่ระดับ threshold เลย พอขึ้นสู่ระดับ threshold แปลว่าประตูไอออนนั้นน่ะมันก็พร้อมที่จะเปิดให้มีการเคลื่อนที่แบบอย่างพรั่งพรูจ้า ประตูของโซเดียม ไอออน นะ โซเดียมนะ โซเดียมไอออนนะ ประตูเปิดฟึบทีนี้ประตูเปิดแล้ว พร้อมใช้ พร้อมใช้ อะไรเคลื่อนที่ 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 นี่คือระยะของ depolarization ช่วงหลังค่ะ หมายเลข3ค่ะ อะไรเคลื่อนที่ อะไรเคลื่อนที่ โซเดียมค่ะ โซเดียมไอออนเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ อย่างรวดเร็ว จนถึงระดับของ action potential ที่ค่าประมาณ 30 มิลลิโวลต์ หลังจากนั้นก็เข้าสู่หมายเลข4คือ repolarization นะคะ repolarization ก็ทำให้มีการเคลื่อนที่ของไอออนอะไรคะ เคลื่อนที่ของไอออนอะไรคะ กราฟเส้นสีเขียว ของโพแทสเซียมไอออนนะคะ เคลื่อนที่จากภายในหรือนอก จากภายในเซลล์ไปสู่ภายนอกเซลล์นะคะ สุดท้ายระยะที่ 5 นะคะ ที่กราฟจะดิ่งลงมาอีกนิดนึง นี่คือระยะของ hyperpolarization นะคะ นั่นแปลว่าไอออนอะไรจะเคลื่อนที่ต่อไปอีกนิดนึง โพแทสเซียมไอออนนะคะ จะเคลื่อนที่ต่อไปอีกนิดนึง แล้วก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติก็คือภาวะของ resting อีกรอบหนึ่ง ก็เข้าสู่ลบ70 มิลลิโวลต์ สรุปได้คร่าวๆประมาณนี้นะคะ ต้องรู้ อ่ะทีนี้เดี๋ยวจากรูปนี้นะคะ จะเป็นสไลด์ต่อๆไปที่ทำให้นักเรียนได้สรุป สาระสำคัญของ action potential หรือการส่งกระแสประสาทนะคะที่ทำให้มีความต่างศักย์ ของเยื่อหุ้มเซลล์เกิดขึ้น หมายเลข1 resting นะคะ ระยะพัก เนาะจากรูปนะ หมายเลข2การเกิด threshold ต้องรู้ threshold ขึ้นมาที่ลบ50มิลลิโวลต์จากการเคลื่อนที่ของ โซเดียมไอออนเก่งมาก กราฟหมายเลข3ก็ยังคงเป็นการเคลื่อนที่ของโซเดียมไอออนนะคะ เป็น depolarization ช่วงหลัง นะคะ depolarization ก็จะมีหมายเลข2กับหมายเลข3นะคะ depolarization อันนี้ โซเดียมไอออนเคลื่อนที่ค่ะ เคลื่อนที่จากข้างนอกเซลล์เข้ามาภายในเซลล์ ต่อไปหมายเลข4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 ก็คือการเกิด repolarization นะคะ เป็นการเคลื่อนที่ของ โพแทสเซียมไอออนเก่งมาก พอเข้าสู่หมายเลข5อะไรยังคงเคลื่อนที่คะ อะไรยังคงเคลื่อนที่ โพแทสเซียมไอออนยังคงเคลื่อนที่ต่อไปอีกนิดนึง นี่คือระยะของ hyperpolarization นะคะ แล้วก็กลับเข้าสู่ระยะที่1อีกครั้งหนึ่งก็คือ resting ทบทวนนะคะ ทบทวน ทบทวน เริ่มแรกระยะพักค่ะ resting หรือ polarization นะคะ สารละลายภายในและภายนอกมีประจุไฟฟ้าต่างกันที่ประมาณลบ70มิลลิโวลต์นะคะ ทีนี้ภายนอกเซลล์นะคะเป็นบวก เพราะว่ามีโซเดียมไอออน คลอไรด์ไอออนนะคะ ภายในเซลล์เป็นลบ เพราะว่ามีโพแทสเซียมไอออน แล้วก็สารอินทรีย์ที่มีประจุเป็นลบอยู่เยอะนะคะ เช่นโปรตีน กรดนิวคลีอิก นะคะ แล้วก็ระยะนี้จะเป็นการทำงานของโซเดียมโพแทสเซียมปั๊ม ซึ่งจะมีการปั๊ม เกิดจาก <coughs> โซเดียมไอออน channel ปิด แล้วก็โพแทสเซียม ไอออน channel ปิดนะคะ อันนี้ก็จะปั๊มให้มี โซเดียมไอออน ออกไปนอกเซลล์ 3 ไอออน แล้วก็จะปั๊มโพแทสเซียมไอออน ให้เข้ามาภายในเซลล์ 2 ไอออนจ้ะ ต่อไป depolarization นะคะ ช่วงแรกนะ เน้นเลยช่วงแรก เมื่อมีสิ่งเร้ามากระตุ้นในระยะพักนะคะ สิ่งเร้ามากระตุ้นเพื่อนตีพัวนะคะอันนี้ ช่องโซเดียมก็จะเปิดค่ะ โซเดียมไอออนก็จะแพร่จากข้างนอกเซลล์เข้ามาภายในเซลล์เนาะ ศักย์ไฟฟ้าก็จะมีค่าความเป็นบวกมากขึ้นจากลบ70 ตอนนี้เข้าสู่ threshold potential ก็จากลบ70 มีความเป็นบวกมากขึ้นค่ะ บวกมากขึ้น ก็จะมาที่ลบ50 มิลลิโวลต์นะคะ ภายนอกเซลล์เป็นลบ ภายในเซลล์เป็นบวก 3นะคะ depolarization ช่วงหลังนะคะ จากตะกี้นี้ที่บอกแล้วว่าโซเดียมนะคะ ช่องโซเดียมเนี่ยเปิด ทีนี้โซเดียมไอออนก็จะพลูเลยค่ะ เคลื่อนที่ แพร่เข้ามาแบบต่อเนื่องนะคะ จนถึง action potential ก็คือจะอยู่ที่ 30 มิลลิโวลต์นะคะ ภายนอกเซลล์ก็จะเป็นลบ ภายในเซลล์ก็จะเป็นบวกนะคะ เหนี่ยวนำให้บริเวณถัดไปเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ก็จะเกิดกระแสประสาทไปเรื่อยๆนะคะ ระยะที่ 4 ก็คือ repolarization นะคะ repolarization ช่องอะไรปิด จากที่ตะกี้นี้เปิดมาตลอดเลย ช่องโซเดียมปิด แล้วอะไรเปิดแทน ช่องโพแทสเซียมเปิดแทนนะคะ ก็จะทำให้โพแทสเซียมไอออนเนี่ยพลูเลยค่ะ พลูออกไปนอกเซลล์นะคะ เคลื่อนที่ ออกไปนอกเซลล์ ก็จะทำให้ศักย์ไฟฟ้านะคะ เป็นลบมากขึ้น นะคะ เป็นลบมากขึ้น กราฟก็จะดิ่งลงมาข้างล่าง ตกลงมาเนาะ นี่กราฟตกฟึบ ระยะที่ 5 คือระยะของ hyperpolarization hyper แบบเยอะเนาะ เยอะ ก็คือโพแทสเซียมไอออนเนี่ยจะเคลื่อนที่แบบพลูออกไปนอกเซลล์นะคะ กราฟก็จะตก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 ลงไปเรื่อยๆ จนตก ต่ำไปกว่าระยะของ resting นะคะ ก็จะทำให้ศักย์ไฟฟ้านะคะ จะเป็นลบอย่างรวดเร็วแล้วก็ต่ำกว่าปกติ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดกระแสประสาทไหลย้อนกลับนะคะ โซเดียมโพแทสเซียมปั๊มก็จะ ทำงานนะคะ ความต่างศักย์ที่เยื่อเซลล์ก็จะกลับมาสู่ลบ70 มิลลิโวลต์ สู่สภาพเดิมสู่ระยะของ resting อีกรอบหนึ่งนะคะ อย่าลืมนะกราฟอันนี้นะคะให้นักเรียน ดูให้ออกว่าช่วงไหน ไอออนไหนเกิดการเคลื่อนที่ในกราฟนี้ในภาพนี้ก็สรุปมาให้แล้วเส้นสีเขียวโซเดียมไอออนเคลื่อนที่นะคะจากภายนอกเข้าสู่ภายในเซลล์ กราฟเส้นสีเหลืองนะคะ อะไรเคลื่อนที่โซเดียมไอออนเคลื่อนที่ เคลื่อนไปถึงระดับ threshold นะคะที่-50 มิลลิโวลต์นะคะ เคลื่อนที่ต่อขึ้นไปอีกค่ะโซเดียมไอออนเคลื่อนที่ไปอีกจนถึง action potential นะคะที่ประมาณ30 มิลลิโวลต์นะคะ แล้วก็ แต่ในรูปนี้มันประมาณเกือบ40เนาะนะคะขอยึด30ไว้นะ30ไว้ เสร็จแล้วก็ ประตูโซเดียมปิดชึบ ประตูโพแทสเซียมเปิดนะคะกราฟเส้นสีฟ้าก็จะตกลงนะคะเพราะว่าโพแทสเซียมไอออนเคลื่อนที่จากภายในเซลล์ไปภายนอกเซลล์แล้วก็ตกต่ำลงมาต่ำกว่า-70 มิลลิโวลต์อีกนะคะต่ำลงมาอีกนะคะ เพราะว่านี้เกิด hyperpolarization โซเดียมไอออนยังคงเคลื่อนที่ต่อเนื่องอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็โซเดียมโพแทสเซียมปั๊มก็จะทำงานตามปกติทำให้ระดับของโซเดียมโพแทสเซียมกลับเข้าสู่ระยะพักก็คือเข้าสู่-70 มิลลิโวลต์เหมือนเดิมค่ะ หลายรอบนะพูดแล้วพูดอีกหลายรอบนะคะจะได้นักเรียนจะได้แบบทวนไงทวน รูปนี้คืออะไร รูปนี้คือการนำกระแสประสาทนะคะจะเป็นไปตามหมายเลข1 2 3เนาะการนำกระแสประสาท ให้นักเรียนดูท่อเหลืองๆนะ ท่อเหลืองๆหมายเลข1 2 3นั่นคือส่วนของแอ็กซอนนะคะแอ็กซอนคืออะไรก็คือเส้นใยที่ส่งกระแสประสาทนะคะพร้อมที่จะส่งไปให้กระแสประสาท ขอโทษพร้อมที่จะส่งกระแสประสาทจากเซลล์นี้ไปให้อีกเซลล์หนึ่งส่งต่อเราจะส่งต่อแหละนะคะ ฉะนั้นการเกิด action potential ที่เราพูดกันไปทั้งหมดนะคะ มันก็จะเกิดที่เซลล์สีเหลืองๆนี้เนาะในส่วนของแอ็กซอนนะคะก็จะเคลื่อนที่จากทางด้านซ้ายไปขวา จากทางด้านที่ติดกับทางตัวเซลล์ติดกับเดนไดรต์ก็ไปยังไปจนถึงปลายของแอ็กซอนที่เป็นกระเปาะกระเปาะนะคะการเคลื่อนที่ในทิศทางแบบนี้เนาะจากทางซ้ายไปทางขวานะคะ ก็จะมีลูกศรสีเหลืองให้นักเรียนดูชึบ นี่ ก็เกิดจากทางด้านซ้ายเนาะ action potential พอ action potential เกิดฟึบเคลื่อนที่ต่อ นะคะ ต่อไปเรื่อยๆฟึบเนาะจากซ้ายไปขวาก็จะได้แบบในรูปที่มีที่เป็นภาพการเคลื่อนที่แบบนี้นะคะนี่คือ action potential เคลื่อนที่ไปฟึบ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  เพื่อที่จะส่งไปให้เดนไดรต์เซลล์ต่อไปอะไรเงี้ยนะคะ มาดูการสรุปนะคะ นี่คือระยะต่างๆนะ ระยะ resting threshold depolarization repolarization แล้วก็ hyperpolarization ที่ได้คุยกันไปแล้วทั้งหมด มีเส้นกราฟออกมาทั้งหมด 5 ช่วงนะคะ ที่ให้นักเรียนดูนะ การเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง ประจุภายนอกภายในศักย์อะไรพวกนี้นะคะ ในระยะของ resting หรือ polarization ระยะพักนั่นเองนะคะ ประจุ ภายนอกเป็นบวก ประจุภายในเป็นลบนะคะ ค่าศักย์ไฟฟ้าอยู่ที่ลบ70มิลลิโวลต์ พอเข้าสู่ระยะ threshold นะคะ โซเดียมไอออนเคลื่อนที่ เข้าสู่เซลล์นะคะ ศักย์ก็จะเป็นบวกมากขึ้นนะคะ ประจุภายนอกเป็นลบ ประจุภายในเป็นบวก ค่าศักย์ไฟฟ้า threshold อยู่ที่ลบ50มิลลิโวลต์นะคะ depolarization เนาะ ก็จะเป็นการเคลื่อนที่ของโซเดียมไอออนเหมือนเดิมนะคะ ค่าศักย์ไฟฟ้าก็จะเป็นบวกมากขึ้นมากขึ้นแต่มากแบบอย่างรวดเร็วกราฟดิ่งปื๊ดขึ้นไปข้างบนนะคะ ประจุภายนอกเป็นลบ ประจุภายในเป็นบวกนะคะ ก็จะขึ้นไปที่ระดับของ action potential ที่ 30 มิลลิโวลต์นะคะ ระยะต่อไปก็คือ repolarization นะคะ อันนี้คือโซเดียมไอออน channel ปิดเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าโพแทสเซียมไอออนเปิดค่ะ channel ของโพแทสเซียมเปิด ฉะนั้นโพแทสเซียมไอออนก็จะเคลื่อนที่ออกนะคะ ออกเน้นว่าจากภายในไปภายนอกเซลล์นะคะ ฉะนั้น บวกออกไปแล้วบวกออกไปแล้ว ศักย์ไฟฟ้าก็จะมีค่าความเป็นลบมากขึ้นนะคะ ประจุภายนอกเป็นบวก ประจุภายในเป็นลบ ค่าศักย์อยู่ที่ลบ70มิลลิโวลต์นะคะ แต่ไม่เท่านั้น มันยังคงมีการเคลื่อนที่ของโพแทสเซียมไอออนออกมาได้อีกเรื่อยๆ ฉะนั้นค่าศักย์ไฟฟ้าก็จะเป็นลบมากกว่าปกตินะคะ จากที่ควรจะจบแค่ลบ70ทีนี้ไม่ใช่ละค่ะ ไป มากกว่าลบ70อีกนะคะ แล้วค่อยวนกลับไปที่ resting หรือ polarization จากการทำงานของโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มนะจ๊ะ